คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่15ตุลาคมพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมมา FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกนะครับ6 9 5 3 9 9นะครับผมแนวทางออก6 9 9 6 9 5 3 9 9นะครับผมทางสปป.ลาวก็จะเอา9 6 9เป็นเกณฑ์ล่าง53ทางไทยจะเว็บไทยจะเป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับ93บนด้วยกันนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินนะครับก็ไปใช้นะครับผมใช้สูตรของตัวเองมากเกินไปนะครับก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเนาะในตำรานะครับมันก็มาอยู่นะครับในตำราก็มาอยู่นะครับแอดมินไปใช้สูตรของตัวเองมากเกินไปนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมมานะ5กับ9ในตารางนะครับ5กับ9กับ6มาหมดเลยนะครับแอดมินไปดึงได้7นะครับได้7แล้วก็ได้1นะครับแล้วก็ได้0นะครับไปเอาสูตร ตำราจากทีมงานมากเกินไปนะครับแอดมินไม่ได้เอาตำรานี้เอาไปไม่โดนนะครับถ้าเอา9ไปจะได้เฮนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสูตรมังกรทองนะครับก็แม่นอยู่นะครับ สูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องรับชมนะครับสำหรับสูตรตำราแม่นๆนะครับกราบขอโทษขออภัยในงวดวันจันทร์นะครับ ไม่ได้เอา5เอา6ไปถ้าเอา5ไปก็จะเข้า53เลขล่างนะครับ ก็เข้า5665ด้วยนะครับตัวเจาะนะครับก็จะเข้าอยู่นะครับฝั่งลาวอันนี้ก็จะเข้า3993อยู่ถ้าเจาะนะครับเจาะสถิติเจาะตัวเลขคำนวณน่าจะมีนะครับ โอเคนะครับสำหรับงวดนี้แอดมินจะใช้สูตรของตำรานี้เต็มๆเลยนะครับตัวเลขก็จะมี7มี0มี9มี3มี5นะครับผมสำหรับแนวทางไทยก็เข้านะครับผมงวดวันที่16นะครับ 16 กันยาออกเลขไทยออก070935นะครับ070935รางวัลที่1เลยนะครับแอดมินก็ได้มีความโชคดีอยู่นะครับ9009นะครับ สำหรับนะครับในวันที่1นะครับ1ตุลานะครับเลขออกในท้ายนะ เลขของรัฐบาลไทยออก578 171มานะครับ71กับ17นะครับผมแล้วก็3883ก็มานะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับผมสำหรับวันที่16นะครับถ้าพี่น้องที่สนใจแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็มีแนวทางอยู่ที่นะครับ8 5 2 1 6 4 7นะครับสามารถจับคู่จับวินได้นะครับบางท่านก็เอาไปจับวินแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของหวย ลาวหวยรัฐบาลไทยนะอันนี้รัฐบาลไทยเนาะนะครับในวันที่16นะครับจะออกตรงกับวันเสาร์นะครับ ออกตรงกับวันเสาร์นะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับตามรุ่นตามเชียร์กันนะครับโอเคนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางแอดมินก็ได้มาแล้วเนาะ ก็มารับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับก็จะเอาเลขสูตรมาเลยสูตรเจาะงวดนี้ก็ขอเข้า3ตัวตรง มี1มี5มี9มี7มี0มี3นะครับสำหรับตัวเลขสูตรนะครับจากทางช่องเอาของมังกรทองมาหมดเลยนะครับ สำหรับเด่นๆนะครับแอดมินก็จะเจาะดึงมา3คู่นะครับเลขในตารางก็จะดึงมา3คู่นะครับก็จะมีอยู่ที่1นะครับ1นะครับก็จะเจาะนะครับเจาะอยู่ที่51 61 21แล้วก็31นะครับสำหรับเด่นๆนะครับก็จะเป็นอยู่ที่5115นะครับผมแล้วก็2112นะครับสำหรับ61ก็ต้องลองนะครับกับ31ก็ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเจาะ1นะครับเจาะมาได้เท่านี้นะครับสำหรับเด่น1นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับก็คือ9นะครับเจาะได้9นะครับผมงวดนี้ นะครับระวังที่9 9เด่นๆนะครับก็ระวังอยู่ที่59นะครับ39นะครับแล้วก็89แล้วก็49เด่นๆนะครับก็จะมี5995นะครับผม4994นะครับสำหรับ39แล้วก็89ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมก็ได้อยู่ที่5นะครับก็จะมีอยู่ที่50นะครับ75 53 65นะครับสำหรับเด่น5นะครับก็จะได้อยู่ที่0550นะครับแล้วก็7557แล้วก็35กับ65ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับ FC ที่น้องนะครับที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางจับคู่จับวินได้นะครับทางทีมงานก็คัดมาอย่างดีนะครับงวดนี้ใช้สูตรมังกรทองล้วนๆเลยนะครับงวดนี้นะครับ ฝนก็ตกลงมาอาจจะมีเสียงฝนหน่อยก็กราบขอโทษขออภัยนะครับไปกันต่อเนาะ ไปกันต่อนะครับสำหรับชุด3ตัวตรงงวดนี้ก็ขอให้เข้ามาตรงๆนะครับก็จะมีอยู่ที่959 149นะครับก็มี2คู่นะครับผมสำหรับตัวเลขชุด3ตัวตรงชุด4ตัวตรงก็จะมีอยู่ที่3959 5149สำหรับชุด4ตัวตรงนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้4คู่นะครับก็จะมีอยู่ที่55 99แล้วก็11นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่15ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆนะครับผมแม่นๆ FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ FC พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับว่าตัวเลขของแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะเข้าต่องวดไหมนะครับหรือจะเข้าในงวดที่3ไหมนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปนะครับ ผม FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านนะครับผมมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆกับตัวเลขแนวทางนะครับก็อาจจะมีเสียงฝนตกลงมานะครับผมเนาะขอโทษขออภัย FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม ฝนตั้งเขามานะครับ สำหรับวันนี้โชคดีนะครับผมเฮงปังๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ